หาเรื่องหาทำอีกแล้วดูที เอฟ ซี ซี เค เหรอเขาเล่นแช่น้ำเหรอ
เออ
นะขอบคุณครับ แล้วลงเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแพรจับเวลาอ่ะน้องแพรอ่านมา
อันเนี้ย
เป็นจับเวลา
โอ้โหแค่นี้ก็หนาวแล้ว
อ่ะโอเค
กี่นาทีอ่ะ
เอาขาลงไปก่อนถึงจับ
อุ้ย
อ่ะน้องแพรไปยืนใกล้ๆน้องแพรไปยืนใกล้ๆอ่ะอ่ะ
เฮ้ยไม่โคตรเย็นเลย
สามสองหนึ่ง
ต้องหยุดแล้วนะ
เฮ้ยโคตรเย็นเลย
เองประมาณห้าทีอะ
พี่หวาน ไม่ยังไม่
ห้าที
เองยังไม่ลงทั้งตัวเลยเองต้องเอาตัวลงไปด้วย
เฮ้ยมันเย็นยังอ่ะ เฮ้ยจัง
ไม่ใช่ว่ากลับไปวันนี้ป่วยนะพี่ว่า
เฮ้ยโคตรเย็นเลยไม่ไหวเหรอวะไม่ไหวหรอก
ฉีดเลือดอีกวันนี้ฉีดเลือดอีก
เฮ้ยทำไมมันโหด
เอาลองใหม่ลองใหม่จะได้จับเวลา
เฮ้ยโคตรเย็นเลย มันมันลงไปได้ไงวะ
ใส่น้ำอีกไหม ใส่น้ำ
โคตรเย็นเลยอ่ะ
อันนี้เติมน้ำ อันนี้เติมน้ำให้แล้ว อันนี้เติมน้ำให้แล้ว
อ๋อแต่อย่างเงี้ยให้น้ำแข็งมันละลายใช่ป่ะอ๋อนี่สองถุงนะ
ใช่
ต้องถูกค่ะ
น้ำแข็งสองถุงน้ำแข็งแค่นี้สองถุงนะ
อ่า โอ้ยเติมน้ำไปเยอะแล้ว
เนี่ย โหลงเลย
แล้วมันจะไม่หนาวเหรอ
เพราะว่าคุณซีเคเหลือแค่หัวเอง
อ่ะ
มันหนาวอ่ะ
อ่ะ
เริ่มจุ่มสองข้างหนูเริ่มนับนะคะ
สามสองหนึ่ง
อ่า
อ่ะโอเค
โอ้ยโคตรหนาวเลย
ลงลงนอนนอนไปนอนไป นอนนอนนอน นอนลงนอนลง
ตอนเราเอาขาขึ้นไปเลยค่ะพาดโน่นเลย
อ่ะเอาขาขึ้นมาเอาขาขึ้นมาเขาบอกโผล่เท้านิดนึงจะดีขึ้นเอาเท้าโผล่นิดนึงจะดีขึ้น
ไม่ไหวหนาว เฮ้ยโคตรเย็นเลย
ยี่สิบวิอ่ะเหมือนเดิม
เฮ้ยมันเย็นจังวะ
เราแค่ลองแบบทดสอบสูตรดูเล่นกันไหม
เฮ้ยโคตรเย็นเลยอ่ะ
ไปลงไปเลยโอ้ยไม่ชุบ
ไหนบอกอยากเป็นแบบพี่บอยไงอยากเป็นแบบ ซี เคไง
น้ำอีกน้ำอีก แล้วไหนน้ำอีก ให้มันลงโอ้ยเย็นมาก ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายโคตรยาก
เขาต้องมีสมาธิเขาต้องนอนแบบทำสมาธิ
สมาธิก็เอาไม่อยู่ตัวไม่จะขาดเลย จริงนะเว้ยไม่โคตรเย็นเลยอะ ทำไงวะ
พี่ว่าน้ำแข็งมันละลายหมดแล้ว
ให้มันละลายหมดเลย
ไม่ พี่บอยเอาเกลือใส่แล้วน้ำแข็ง
วิ่งไม่โคตรโหดเลยไม่ไม่ง่ายไม่ง่ายคอนเทนต์นี้มันไม่ง่าย
พี่ว่า
ไม่รู้ลงตายแล้วมันเย็นเจี๊ยบเลยมันอาจจะแข็งเกินก็ได้นะ อุณหภูมิมันอาจจะ
พอแล้ว
ฮะ
เขา
เอ้าเดี๋ยว เอาหมด
ลืมลืมจ่ายค่า
น้ำหมดน้ำหมดเทใส่ข้าง
เราต้องนอนให้มันให้มันแบบเอียงตัวเรายกขาขึ้นไป
เร็ว อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเค อ่ะลงไป
โอ้ยไอ้ก็ดีขึ้นหน่อย
มันดีขึ้น
อันที่สามเริ่มดิ
อ่ะอ่ะเอาเท้าขึ้นเอาเท้าขึ้นอ่ะโอเคโอเค
โอ้ย
หนูช่วยเกลี่ยน้ำแข็งให้อะ
อ่ะนิ่งๆ เออ มีสมาธิ มีสมาธิ
อุ้ยหนาว
พุทโธค่ะพี่วัดพุทโธ
มีสมาธิ โท
หายใจเข้าร้อน
สามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้ว อ่า เอาหนึ่งนาทีนะสามสิบวิแล้วตอนนี้
โอ้ยเย็นมากเลย เชี่ย
สามสิบห้าวิเอง ยังไม่ถึงนาที
ปวดไปหมดเลยอ่ะ
สรุปมันปวดหรือมันดีขึ้น
อุ้ย
สี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ สิบเจ็ดวินาทีค่ะ อีกสิบวิค่ะ ห้า สี่
เฮ้
สาม
ย
สอง หนึ่ง
สถิติรอบใหม่ค่ะ
อย่างนี้เอาไปแช่ที่บ้านนะพี่พัน
หนึ่งนาทีหกวินาทีค่ะ
เปิดน้ำให้ได้ได้เปิดน้ำให้หน่อยเปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ โอ้โคตรโหดเลย
นี่น้ำแข็งจะไม่มีอยู่แล้วนะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลาจับเวลาจับเวลา
ไม่ต้องจับเราก็จับจากกล้องก็ได้เลย
อ่ะได้ได้อ่ะลงเลยห้า
อ่ะ หนึ่งสองสาม
อ่ะห้าวิแล้ว
โอ้ยก็ยังเย็นอยู่ก็ยังเย็นอยู่ ก็ยังเย็นอยู่
ตัวลงไปด้วยเออ
ก็ยังเย็นเย็นมากมากอยู่
อุ้ยพี่วัดเก่งนะเนี่ย
ก็ยังเย็นมากๆอยู่มันต้องสองครั้งสามครั้งไงนี่น้ำแข็งมันไม่มีน้ำแข็งแต่มันเย็น
โอ้แต่เมื่อกี้ก็ไม่ไหวเนาะ
อุ้ยสั่น โอ้
ต้องเรียกผู้ร่วมชะตากรรมที่ฟิวกับเค้กมามันต้องแช่แบบไอ้นี่ทั้งตัวอะ
สามสิบวิค่ะ สามสิบวิค่ะ นี่สิบองศานะเนี่ย พวกเราจะไปหิมะกันพวกเราต้องต้องมาฝึก
ใครจะไปลงน้ำในหิมะวะ
ไม่ก็มันหนาวไงหน้าเนอร์มันก็เจ็บไงที่เขาบอกว่าหน้าหนาวแล้วมันเจ็บไง
เออ
อีกห้าวิค่ะ อีกห้าวิ อีกห้าวิครบหนึ่งนาที ไม่ใช่ห้าวิสี่สิบวิลืม
มันเหมือนขากันเลือดกับอะไรแม่งเป็นก้อนเดียวกันแล้วอะ
เอามือลงด้วยอะเอามือลงด้วย อีกสิบวิ
โอ
สิ้บ
ย
แผ่นดินไหวมาก
เก้าแปด เจ็ด
หนาวมาก
หก ห้าสี่ สามสองหนึ่งโอเค
เอ้ ย
ต้องเล่นที่นี่ได้พอดีไปเล่นที่บ้านนะเขาตกใจเป็นไร
เออ เฮ้ยเอาน้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำอุ่น
ข้างบ้านตกใจ
เอาเปิดน้ำเปิดน้ำพี่วันเปิดน้ำเปิดน้ำ
มันจะเสร็จแล้วต้องเปิดน้ำอุ่นอุ้ยอุ้ยมันจะชาอุ้ยมันชาขา
ต้องเรียกเค้กกับพี่ฟิวมา
หนูแช่ไปเมื่อกี้ตะคริวกินเอายัง
พี่หนาวทั้งคู่
ได้ลงเลย
อ่าเทคสองโอ้ยอ่าได้ดีขึ้นดีขึ้นเพราะร่างกายเราเริ่มน่าจะชินแล้ว โอ้ย
นอนลงไปเลยค่ะ เอาขาขึ้นมานิดนึงแล้วนอนไปเลย
take สาม
เทคสาม
พี่ซีเคเขาต้องเล่นห้า take สิบ take แน่เลย
พี่วัดให้มันท่วมหน้าอกเลยค่ะเอาขาขึ้นไปนู่นได้ไหม
ขาขึ้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ขาขึ้นมันก็ไม่ไอ้นี่ดิ
เออ ไม่แต่เขาบอกว่าขาขึ้นก็จะช่วยผ่อนให้อยู่นานขึ้น
ใจเป็นกาย เอ้ย ใจเป็นนาย ใจเป็นกายเฉย ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจเป็นนาย
อ่ะครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางเองเหรอวะ
อ่า
อ้า
ยังยังยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
อีกสิบห้าวิ สิบห้าวิ
ยา
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
มาตะสั่งเลย
หนึ่ง
โอ้ยเย็นมาก
ไหนบอกไม่เย็นแล้วไง
ดีนะเอาเท้าขึ้น เอ้ยถ้าเท้าขึ้นอะมันอยู่ได้นานจริง เพราะว่าเท้ามันมัน
เอาลง เอาลงทีนี้เอาลง เอาลง
ฮะ
ก่อน ก่อนขึ้นไงก็เอาลงจะได้ครบ
ขยับร่างกายยังไงอะตอนนี้ อุ้ยมันเย็นจริง
แข็งหมดแล้ว
มันโดนมันโดน
เอ้ยมันแข็งมาก มันเย็นมากเลยอะ
เฮ้ย จะถึงสองนาทีแล้ว
ไม่แต่ขามันเมื่อยหายล้าหายเลย
เอาถึงสองนาทีเลยไหม
เออดีดีขึ้นมันก็
เออใช่
มันวูบขึ้น
สดชื่นนะ
มันมันไหลไหลเวียนไง
เลยเนาะ
เนี่ยขาไม่เมื่อยขาอะพอแช่ขาไปไอ้นี่เลย
เออ
อ่ะ อีกสิบวิ อีกสิบวิ เอ้ย ไม่ใช่ อีกสิบห้าวินี่หรอ
นาฬิกามันเดินยังไง
ไม่ มันนับ อีกสิบวิ สิบวิ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
เออ แต่ที่ไม่เมื่อยมันน่าจะดีขึ้นนะ
ห้า สี่
เออ
สาม สอง หนึ่ง ปิ๊งปอง
เอ
อ่ะรอบนี้สองนาทีสองนาที
อกี่นาทีวะเนี่ย
สองนาทีค่ะ
ไม่เมื่อยหนูว่าช่วยได้
เออ